อยู่ที่หาดบางเทาค่ะ ลากูน่าบีชค่ะ มีเตียง ซื้อเตียงมา ห้าร้อยบาท ใช้ได้ประมาณ เป็นร้อยครั้ง แล้วก็ตอนนี้นอนอาบแดดอยู่ค่ะ ฟังเสียงคลื่นทะเลไปด้วย เห็นปะ เป็นคนที่ชื่นชอบทะเลนะคะ เป็นเด็ก เขาที่ชื่นชอบทะเลมาก เป็นคนดอยที่มัก มักทะเลแม่เราฟังมาสมัยก่อน อัน อันเวลามาทัศนศึกษาไอ้น่ะ อันคนเมืองเนาะ คนเมืองน่านเนาะ เวลามาทัศนศึกษาตีอัน ชะอำหัวหินพัทยาเอกะ จะไปไหนได้มันก็อยู่แต่หมู่เนี่ยเนาะ แล้วก็ไปอัน เอ่อ หันทะเลกับวิ่งลงทะเลเลยแม่เราฟัง แล้วก็เล่นทะเลหมดวันหมดคืน เบิ่งแก เอาอี เอ่อ เข้าไปพอบาวดีกว่า <laughs> สาวก็มีนะ แต่ว่า พออย่างสาวพอบาวดีกว่า หรือจะดูสาวแก่คะ นั่นนะคะ นอนฟังเสียงคลื่นทะเล โอ้ย มีความสุขประล้ำประเหลือเนาะ ที่อาบแดดจนดำแล้วเจ้า มีผู้ชายแอบมองอะค่ะ ผู้ชายแก่มองเรา ถ้าสว่าอาบแดดนี่นะ อู้ที่ถึงการอาบแดดนิดหนึ่งเนาะ ถ้าอาบแดดเนี่ย ทำ บ่ บ่ แต่ก่อนบ่เข้าใจ เพราะเราบ่เคยอาบแดดว่า เอ้ย ทำไมฝรั่งเขาถึงแบบว่า เอ่อ อาบแดดได้ไม่ร้อนเลยคะ จริงๆแล้วนะคะ การอาบแดดเนี่ย ถ้าเราอยู่กับน้ำ ขึ้นลงขึ้นลงกับน้ำเนี่ย มันจะไม่ร้อน แล้วมันจะรู้สึกว่าฟินมาก ฟังเสียงคลื่นทะเลไปด้วย เห็นปะ จะฟังเสียงคลื่นทะเลไปด้วย ร้อนก็กระโดดลงน้ำเหมือนจระเข้อะ ถ้าพูดง่ายๆก็เปรียบเหมือนจระเข้อะเนาะ ร้อนก็ กระโดดลงน้ำ แล้วก็ ขึ้นมาอาบแดด ผึ่งแดด ลงน้ำต่อ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถามว่า อันตรายไหม ถ้าเทียบกับที่เกียร์ไปออสเตรเลียไปไมอามี่เนี่ยนะ แดดที่โน่นนะเขาจะแรงกว่าเราอีก บ้านเรานี่คือแดดดีมากแล้วก็ดำสวยด้วยนะคะ ที่โน่นนะแบบอย่างไมอามี่นะ ถ้าทา อันนี้ทาน้ำมันมะพร้าวของชาวบ้านใช่ไหม เห็นไหม น้ำปีเลย <laughs> ถ้าทาน้ำมันมะพร้าวของชาวบ้านเนี่ยแป๊บเดียวดำเลยอ่ะ ที่ที่ไมอามี่อ่ะ แต่ที่นี่เราก็แบบเอออาบได้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ดีอย่างแดดที่เมืองไทยเนี่ยมันทำให้เราไม่เป็นกระนะคะ เราจะไม่มีเอ่อ ไม่มีกระ แต่เพราะว่าบ้านเราเนี่ยเขาร้อนชื้น เฮ้ยม้า ที่อะไรผ่านหัวฉันไป เขาขี่ม้านี่เอง เออเพราะบ้านเราเนี่ยเขาร้อนชื้นไง ก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเป็นกระเท่าไหร่ก็ แต่ว่าก็ระวังกันนิดนึง คนไหนที่เป็นกระง่ายอย่างเกียร์เนี่ยเขาเกียร์จะเป็นกระง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่า เป็นพื้นเพเป็นคนขาวค่ะ คนหน้านี่เขาก็จะขาว แต่ว่า ก็เอ่อ ใช้ ตอนนี้เกียร์ใช้แบบน้ำมันมะพร้าวของ ของชาวบ้าน พอเสร็จแล้วก็ใช้ พอเสร็จแล้วก็ใช้ผู้ชายขี่ม้า ขอเบรกนิดนึง แล้วพอเสร็จแล้วก็ใช้แบบเออว่านหางจระเข้ทา ว่านหางจระเข้เนี่ย ถ้าอยู่ภูเก็ตเนี่ยก็จะแบบไปซื้อตลาดสด แบบเอออันนึงเท่าขาอะไรอย่างเงี้ยนะ โป๊นิดนึง อันนึงเท่าขาเลยนะ แล้วก็เอามาทาได้ ยี่สิบบาทเอง เออ สวยๆให้เจอนะคะ